ท่านวิทยากรแล้วก็รวมทั้งผู้ที่เข้าร่วม เสวนาทุกท่านนะครับ ในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคำว่าเมืองแห่งความสุขมันมาได้ยังไงนะครับ เนื่องจากว่าแน่นอนว่าทุกคนเนี่ย ต้องการมีความสุขคำว่าความสุขเนี่ยมันมีทั้งด้านสังคมด้านเศรษฐกิจแล้วก็หลายๆหลายๆด้านนะครับแต่ว่าในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดเราก็คือตรงนี้ก็จะเป็นมอสโต้นะครับแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือร้อยเอ็ดก็คือจะในเรื่องของเกษตรมูลค่าสูงนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวสร้างสรรค์การพัฒนาอย่างยั่งยืนอันนี้ก็คือยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าคำว่าเมืองแห่งความสุขของร้อยเอ็ดเราเรา กำหนดไว้เพื่อเป็นมอสโต้ในการอ่าหนึ่งก็คือทำให้คนที่เข้ามาในร้อยเอ็ดเราจะได้จำได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราไม่ว่าในเรื่องการท่องเที่ยวในด้านเกษตรเราก็ต้องเกษตรแบบมีความสุขคำว่าต้องมีเงินในกระเป๋าเศรษฐกิจมูลค่าสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมืองร้อยเอ็ดเราจะมีเรื่องข้าวทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวหอมมะลิซึ่งล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาก็จะมี ก็จะมีสายพันธุ์ข้าวต่างๆเข้ามาวิจัยในพื้นที่เราแต่ว่าเราก็ยังพยายามรักษาอัตลักษณ์ในส่วนข้าว จี ไอ ก็คือข้าวหอมมะลิตรงนี้เราก็ต้องรักษาไว้ไม่งั้นก็จะ ทำให้พื้นที่ผลิตข้าวหอมมะลิในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดเราก็จะมีการปลอมปลอมปนในส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือเราทำยังไงให้ด้านเกษตรให้มีความสุขในด้านเศรษฐกิจก็มีความสุขในการท่องเที่ยวก็มีความสุขแล้วก็ในขณะเดียวกันความมั่นคงเราก็ต้อง นั่น มีความปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้คือเป็นที่ไปที่มานะครับ ในส่วน ทิศทางการพัฒนาในจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีประเด็นที่ท่านรองผู้ว่าท่านได้นำเรียนเบื้องต้นแล้วนะครับว่ามีทั้งหมดห้าประเด็นซึ่งก็จะสอดรับกับกลุ่มจังหวัดของเราเหมือนกันเพราะว่าทางกลุ่มจังหวัดเราได้ไป เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเราก็ได้ไปเสวนาที่ ภูผาม่านนะครับก็ได้คุยกันว่า ทิศทางการพัฒนากลุ่มจังหวัดเราเนี่ย ในส่วนของจังหวัด สี่จังหวัดเราเนี่ยเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนโครงการแผนงานโครงการจะดำเนินการไปยังไงบ้างในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีในเรื่องเกษตรมูลค่าสูงนะครับประเด็นที่หนึ่ง ก็คือ แน่นอนอยู่แล้วว่าท่านรองท่านได้นำเรียนว่า ในส่วนของ ในด้าน รายได้ที่เกิดจากด้านการเกษตรเนี่ยถ้าเทียบกับการค้าการบริการมันอาจจะน้อยแต่ว่าถ้าในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ก็จะมีปริมาณในเรื่องของข้าวหอมมะลิตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ ทำให้ เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดได้เช่นกันนะครับส่วนที่สองก็คือ ในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งการท่องเที่ยวมันรวมทั้งการบริการด้วยนะครับก็จะอยู่ตรงตรงนี้ จังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีเรื่องหอโหวตมีแหล่งท่องเที่ยวพระเจดีย์เจดีย์ชัยมงคลนะครับแล้วก็จะมี วัดพระอาจารย์ต้อม ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะเคยมานะครับ วัดท่าสะแบง ท่านคุณแม่ลุงทิวาก็ไปบ่อยเนาะคุณแม่เนาะ วัดพระยานต้อมเนี่ยเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพราะว่าคนที่มานั่งเครื่องบินมาลงที่จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนหนึ่งก็จะไปวัดพระอาจารย์ต้อม ซึ่งจะเป็นคนนอกพื้นที่ก็จะทำให้รายได้เกิดการหมุนเวียน เพราะว่าคนมาท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คือในด้านการท่องเที่ยว ประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของด้านสังคม ในสังคมร้อยเอ็ดเราก็พยายามพัฒนาในเรื่องของโครงการถ้าเกี่ยวกับงบจังหวัดก็จะเป็นเกี่ยวกับคล้ายๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ไก่ความสุขที่ว่ามีโครงการเพิ่มโปรตีนในโรงเรียน ก็คือมีงบประมาณลงไปให้ทางปศุสัตว์ในเรื่องของการ ทำให้เด็กนักเรียนรู้จักวิธีการเลี้ยงไก่ไก่ไก่ไข่นะครับ แล้วก็ ในช่วงปิดเทอมปิดอะไรต่างๆ เขาจะได้เรียนรู้วิชาแล้วก็มีโปรตีนในการ อาหารกลางวันด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ เป็นแล้วก็มีงบประมาณในเรื่องของการฝึกอบรมในเรื่องของแรงงานด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้นำเรียนเบื้องต้นนะครับว่า ในส่วนของด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งประเด็นนี้ก็จะเชื่อมโยงกับประเด็นการเกษตรมูลค่าสูงเช่นกัน เพราะว่าหลายๆจังหวัดก็ จะเรื่องเกี่ยวกับบ่อบาดาลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของความมั่นคง ตรงนี้ก็จะมีโครงการที่เกี่ยวกับ ทู บี Number one โครงการที่เกี่ยวกับการป้องกันและ ปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ก็จะมองภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน ที่ไปที่ภูผาม่านที่ผม ได้คุยกับหลายๆจังหวัด ในส่วนของกลุ่มจังหวัดเราเนี่ยมันจะมีพื้นที่หนึ่งที่มันขุดเจาะบ่อบาดาลไม่ได้ หรืออาจจะ ระบบชลประทานไปไม่ถึง แต่ว่า เรามันมีพื้นที่ดินเค็ม อย่างเช่นจังหวัดขอนแก่นเห็นบอกว่ามีที่บ้านไผ่และชนบท เขาจะทำโครงการเลี้ยงปลากระพงขาว อ่า ซึ่งเหมือนกับซีฟู้ดอยู่ในพื้นที่อีสานเรา ผมว่าตัวนี้เนี่ย ร้อยเอ็ดเราก็มีพื้นที่ดินเค็ม ซึ่งเราจะไปแก้ไขดินเค็มให้มันเป็นดินไม่เค็มเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก เราสู้ทำยังไงที่จะอยู่กับมัน แล้วก็ให้มันมีราคามูลค่าสูงโดยการทำเหมือนกับจังหวัดขอนแก่นที่ประมงจังหวัดขอนแก่นที่ทำที่ตำบลเมืองเพียหรืออะไรเนี่ย ครับ เนาะ ผมว่าตรงนี้มันเชื่อมโยงมันสามารถเชื่อมโยงในกลุ่มจังหวัดเราได้ กาฬสินธุ์ก็มีพื้นที่แถวยางตลาด สารคามก็กันทรวิชัยแล้วก็อำเภอบรบือบางส่วน ผมว่าถ้าเราทำตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นโครงการสร้างเกษตรมูลค่าสูง ผมเชื่อว่าในภาคอีสานเนี่ยเน้นเรื่องเกษตรผมผมไปชี้แจงสภาผู้แทนราษฎร ผมดูแล้ว ทุกประเด็นในภาคอีสานเนี่ยจะพูดเรื่องเกษตรมูลค่าสูงเกือบทุกจังหวัด แต่ว่าทำยังไงเราจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรม ไม่ใช่พูดแบบลอยๆ ถ้าพูดลอยๆ แล้วอบรมแล้วก็แจกจ่ายไปมันก็จะจบมันก็แค่นั้น แต่ในส่วนนี้ผมว่าถ้าร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่น แล้วก็สารคามเราหาจุดเชื่อมตรงนี้ได้ ผมว่าจะเป็นการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่อยากเพิ่มก็คือท่านผู้ว่าฝากมาก็คือเรามีรถไฟความเร็วสูง อ่ารถรถไฟรางคู่นะครับผมขอโทษ รางคู่มันผ่าน สารสารคามขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ด แล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนที่จะเชื่อมตรงที่กุชินารายณ์ที่สามารถเชื่อมมาได้ ตรงนี้แหละเรา ต้องใช้งบกลุ่มจังหวัดสามารถเชื่อมโยงถนน หรือทำยังไงที่จะเป็น พัฒนาให้ภาคเอกชนสามารถเข้ามา พัฒนาเป็นที่สต็อกของหรือขนถ่ายสินค้าได้ ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ในส่วนของกลุ่มจังหวัด ในส่วนของผมก็นำเรียนเบื้องเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ